New Haval Jolion Sport เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วที่ 799,000 บาท มาพร้อมข้อเสนอพรีเมียร์ดีลสุดพิเศษ ดอกเบี้ย 1.99% นาน 48 เดือน ฟรีฟิล์มกรองแสงมูลค่า 11,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 เรามาดูกันดีกว่าว่า Jolion Sport มีอะไรเปลี่ยนใหม่ไปบ้าง โลโก้ฮาวาแบบใหม่ ล้อแม็กใหม่สีดำ ชุดไฟหน้า Intelligence LED และ Daytime Running Light โฉมใหม่ กระจังหน้าแบบใหม่ New Black Symmetric ภายใน All Black สุดสปอร์ตหล่อไม่เหมือนใคร สัมผัสคันจริงและทดลองขับได้ที่ GWM Chaengwattana